เรื่องมันไหลมาเหมือนน้ำอ่ะพวกกูเป็นสาวที่ต้องการมึงไม่ต้องมาถาม On the road คือสนามได้กินเรื่องมันฉลามเจ้าพวกมึงไม่ฉลาดมึงอย่าปากดิพวกกูไม่ได้ใจเย็น who wanna fight me มึงว่ากูในใจร้ายแต่กูในใจดี lucky ถ้าเป็นกู
เออแล้วเรื่องกาชาผมมีวิธีแก้แล้วทำไงให้แบบมันไม่ดราม่า คือเรื่องกาชาถ้าผมจะเติมกาชา คือถ้าผมเติมมาง่ายคือมันเหมือนเงินจะเข้าตัวเองใช่ไหม ผมก็เลย บอกกับทีมงานหลังบ้านว่า ถ้าผมเติมกาชา สมมติผมเติมเดือนหนึ่ง50,000สมมตินะ เงิน50,000ตรงเนี้ยจะกระจายไปให้ dev ที่ทำประเทศ มีวัน4-5 คน ก็จะมองเป็นว่าผมอะเติมจริงๆไม่ใช่แบบว่าเงินไหลเวียนเข้าตัวเอง อันนี้ผมหาวิธีแก้มาได้แล้วเรื่องกาชา มันก็จะไม่มีแบบว่า เดือนหนึ่งแม่งเปิดหมื่นลูกอะไรเงี้ยไม่มีอย่างนั้นแน่นอน ก็คือถ้าผมเติมก็คือผมก็เสียเงินอะเสียเงินเหมือนทุกคนอะเท่าเทียมกันหมดอะ ถ้าหาว่าผมแบบโม้หรือเฟกหรืออะไรก็ลองถามทีมงานหลังบ้านได้ครับทีมงานหลังบ้านหลายคน ผมบอกแบบนี้ทุกคนหมด แฟร์แน่นอนไม่ต้องห่วงความแฟร์แม่งสุดอะ ความคิดโคตรดี ไม่งั้นถ้าเติมแบบเข้าบริษัทอะมันก็เข้าผมอยู่ดีถูกปะต้องทำอย่างนี้ละผมว่าโอเคสุดละ มันจะได้เท่าเทียมกันหมดไงเพราะว่าถ้าผมเสกกาชาเล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันก็จะเกิดแบบว่าคนที่เราสนิทอะใกล้ตัวเราอะ เฮ้ยทำไมแบบบอสไม่ให้กูบ้างวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะเกิดการน้อยใจเว้ยก็ตัดปัญหาไปเลยก็คือไม่มีใครได้เลยกาชา เราจะต้องเติมกันเองหมดไม่ว่าจะเป็นแก๊งมือซ้ายมือขวาหรือคนสนิทกันแล้วแต่อะ ทุกคนต้องเติมหมดเหมือนกันหมดทุกคน
นี่อะไรอ่ะ ประเทศลีเหรอ
ใช่ใช่
เจอกันไฟเปิดจ้าบ๊ายบายจ้า
พี่มาอันนี้คือเราจะขายเลยใช่ปะ
ช็อตนี้เราต่อ
หรือว่าต้องไปโพลก่อนอ่ะ ถูกปะเนี่ย
ต้องไปโพสก่อนเดี๋ยวอีก
แก้ปัญหาล้อฟรีก่อน ต้องจูนนะดิเหี้ยกล่องจูนไม่มี
สองสามงาน
ได้
ฉันต้องไปช่วยฝั่งนู้นอ่ะ
แต่เดือนแรกผมน่าจะเติมมาเยอะนะเติมหมื่นสองหมื่นก่อน เติมเยอะเกินเดี๋ยวของนำคนอื่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีใครกล้าเล่นด้วย
ห้ามเบื่ออะไรอ่ะ
เบอร์ 3265
ตั้ง limit ของตัวเองไว้ไหมบอสกาชาไม่จำเป็นต้องตั้งครับผมว่าผมเสียเงินซื้ออ่ะผมมีสิทธิ์ซื้ออ่ะ ผมเสียเงินน่ะนึกออกปะ